Well, I hope, I hope that hat fucking
Oh my god, I got it on video. Are you okay? Oh, she's fucked up.
От палящего солнца все способы хороши. Кого-то тянет к большим водным артериям, а кто-то довольствуется.
Oh, sweet Jesus.
Get some! Come on,
Steve! Steve, are you okay?
โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับรายการ Hard Vader นะครับ ส่วนเกมที่คุณกำลังรับชมนั่นก็คือ Mirror Edge นะครับ ก็เป็นเกม Free Running นะครับ ก็เออเพิ่งได้มาจะมาลองแคสดูนะครับ Enter New Game นะครับ มี save game ครับครับ ผมเล่นไปแล้วนะครับ normal มา normal โอเค แม่ ผมก็เล่นไปแล้วนะครับ มันก็จะให้ฝึกอะไรก่อนนี่แหละ ก็กากอย่าว่ากันนะครับ เอาเหี้ยตุกเลยวะเนี่ย โทษทีครับ แม่งตุก พอดีเปิดไว้หลายโปรแกรม โอเคครับ เราก็รับบทเป็น <laughs> ผู้หญิงคนนี้นะครับ ฮะ ก็ไปทำอะไรกับตำรวจไว้ไม่รู้ โดนไล่จังเลยนะครับ <laughs> มายืนกลางชีวิตด้วยนะฮะ ไป อ่าประท้วง นะครับ อันนี้ก็เป็นตอนเด็กนะครับ มาประท้วงกับแม่ครับ นะครับ ก๋วยเตี๋ยวเราไม่จ่ายนะครับ มาประท้วงไม่จ่ายปีอะไรป่ะ อุ้ย อันนี้ก็มาฝึก ฟรี <laughs> ฟรีรันนิ่งเพื่อหาเงินไปใช้จ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวที่ค้างไว้นะครับ <laughs> มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย โอเค นะ ครับ เราก็เป็นนัก free running นะครับ เกมนี้นะครับเหมาะสำหรับ เอ่อ คนที่ชอบ free running อยู่แล้วนะครับ ก็เล่นไปแม่งจะ โอ้โห เป็นอะไรที่ฟินนะครับ ก็ลองเล่นเล่นดู นะ โอเค จบแล้วที <laughs> เหี้ยเมื่อยปากเลย มา เรื่อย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  โอเคครับ เหมือนอันนี้จะเป็นแบบให้เรา เดินผ่านไปเรื่อยนะฮะ ไปหมูเฮา กูหาอะไร วู้สเปคบาร์จำ left shift Tab Tab คืออะไร อ๋อ Tab คือบอกเส้นทางนะครับ อะไรวะ โอเค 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 กูรู้เรื่อง ไม่ <laughs> จำยังไม่รู้ไอ้เหี้ยอะไร ไปครับก้มหัวทำให้วิ่งเร็วขึ้นนะฮะ โดด ง่ายง่ายนะครับ left shift เพื่อสไลด์นะครับ แม่ก็ไม่ได้ยากอะไร หูยใครมาวิววิแถวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอแรง แรงเสริม ไป น่าใครวะเนี่ย อันนี้จะเป็นครูฝึกเรานะฮะ
Hi, Faith. Welcome back.
เฮ้ยยินดีต้อนรับกลับนะ
Think we'll be seeing yourself soon.
ตามกูมาสิ ได้ครับ มึงว่าไงกูว่าไงแหละไป หมูเฮา นะฮะ ให้ทำตามอีนี่นะครับ นะฮะ ปึ๊บ left shift โอเคครับ left shift จะทำให้โดดลงมานิ่มนวลขึ้น อันนี้ก็สไปเดอร์แมนเกาะกำแพงนะฮะ ไป อุ้ยเชี่ยสไลด์ทำไม แรงส่ง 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 โอเคครับ ไม่ได้ยากอะไร ไอสัตว์ เออ เอา อะไรวะ เฮ้ย เหี้ย อ๋อ มีให้ถีบ ไปวิ่งวิ่งวิ่ง ดูอีเจทำครับ แม่กายกรรม มากูทำมั่ง เฮ้ยเฮ้ยต้องต้องบังคับนะครับ ไม่งั้นไม่อืม ฟืบนี่กูก็โดดได้ อีเจมึงมาเลยมึงท่าไหน แม่มีโหน โหนลิงไต่ราว ได้ครับ ไม่ใช่ปัญหา ไปขึ้นขึ้น เร็วๆแม่ ฟืบ ปึ๊บปึ๊บ <laughs> มันให้กดหายวะเนี่ย อ๋อ ให้กดคลิกขวานะครับ ไปอีเจมเร็วๆเลย เกตแล้ว มันรู้แล้ว ปึ๊บ เอา <laughs> กระโดดไม่ถึง มันต้องก้มหัวปะหรือไง แป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยเซียนพวกเกมอะไรประมาณนี้ จะ จับดิ จับ โอเค โอเคครับ ไปหมูเฮา แม่อีเจมอะไรของมึงเนี่ย อ๋อ ให้ขึ้นไปบนครับ แล้วก็ไต่ราวไปนะครับ อีเจแม่งรออยู่ ไป หมูเฮา ทำท่ารอกูด้วย เป๊ก get up สไปเดอร์แมนนะครับ ท่านี้นะครับ เลียนแบบมาจากสไปเดอร์แมนนะครับ <laughs> ก็ใช้ได้อยู่ โอเค มีแนบชิดติดกำแพง Space Q Space ไม่ได้ยากครับ แล้วก็ไปทางนี้ครับ แล้วก็ เอ ดี เอ ดี คือควบคุมทิศทางนะครับ ให้เอาผิวหนังเสียดสีกับกำแพง <laughs> โอ้โห ดูดิครับ นะ โอ้โห สลิงครับ นะฮะ ในชีวิตจริงอย่าไปทำนะครับ มันอาจจะไม่มีท่ออย่างที่คุณคิดนะครับ นะฮะ ขึ้นไปบนตึกมึง มึงก็ต้องลงบันไดอยู่ดีนะครับ <laughs> ไป หุย นะ left shift เพื่อปล่อยนะครับ ไปลง อีอีห่ามึง <laughs> ลงเฟลอีกแล้ว มา ปึ๊บ แน่ มีตีลังกา นะ โชว์เซียนอีกแล้ว เจงไปสักไก่เลยไม่รอกู เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจบงานนี้มีตบ เฮ้ย เฮ้ย ชิบหาย ไปลงเรา ปึ๊บ เรียบร้อยครับ วิ่ง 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 ดูกันนะร่อน โอเค โอเคครับ วิ่งไปแล้วก็ left shift ครับ อ๋อ จะเป็นการหลบหลีกนะครับ วิ่งไป โดด left shift เพื่อเป็นการลงให้ทนุถนอมขึ้น <laughs> ชิบหาย โอ้ย ชิบหาย จับครับ นะ โอ้ ไม่ได้ยากเลย เจมฝึกเลยกูเนี่ย อ๋อ ให้ขึ้นไปด้านบน เอ้า มันมีให้ขึ้นทางนั้นทำไมกูไม่ขึ้นมา มาครับ ได้เวลาไฟแล้วครับ Come on let's fighting
Merc wants me to run you through some
นายต้องเรียนรู้ทักษะการต่อสู้ไว้นะ
Ready?
Come on come on
Come on.
ให้ต่อยนะครับ <laughs> เอ้ย อี <laughs> นี่ อ่ะ หน้าตาเก็บอาการเจ็บไว้ shift เมาส์ one space เมาส์ one shift เมาส์ one อ้าว อ๋อ ให้เป็นสไลด์ อ๋อ มันมีแบบมีบอกด้วยครับ เทคนิค ให้ไต่กำแพงแล้วก็กระโดดถีบได้นะ ครับ
All right, Faith. Let's run through some weapons.
เอาปืนไป ให้ไปแย่งปืน แม่แลมหมูแลมไก่ อืม อืม อี <laughs> เอา โอเค ได้ปืนมาทำไงครับ ยิงเล่นดิครับ <laughs> โอ้ เชี่ยแม็กหมด <laughs> มาเอาดีๆแล้วครับ ไม่ต้องรอเล่น โอเค แล้วก็เมาส์วัน เมาส์ เมาส์สองก็คือการทิ้งอาวุธ นี่ตบหัวแล้วก็เอาปืนมา ถอดแม็กปาทิ้งนะครับ อ่าฟืบ อย่างนี้นี่เอเอา <laughs> ฟึบ โอเคตบหัวรูปหลังไม่รูปครับ นะได้ปืนมาทำไงครับ เมาส์สองดีครับ คลิก แกลก เฟียง โอเค โอเค พอได้แล้วนะ เราควรจะไปทำภารกิจจริงกันแล้วนะ โอเคนะครับ ก็จบแล้วฮะ เจอกันทีหลังนะ โอเคครับ Stay here ไอสัตว์ stay here เมาส์ เมาส์ โอเคครับ ก็ขอจบกันไป part นี้นะครับ ก็ ไปหาซื้อมาเล่นได้นะครับ ไป เจอปืน